สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 389 นะครับ ตลาดหุ้นไทย พุธที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ปิดบวกอีก 1 วันนะครับ ปิดที่ 1,263.71 จุดนะครับ บวกถึง 13.56 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 52,300 ล้านบาทนะครับ กองทุนซื้อ 347 ล้าน โบรกเกอร์ซื้อ 728 ล้าน แล้วก็รายย่อยซื้อ 41 ล้านบาทนะครับ ส่วนต่างชาติยังขายนะครับ 1,117 ล้านบาทนะครับ ตลาดหุ้นไทยเท่ากับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีการบวกขึ้นมา 3 วันรวดนะครับ 3 วันรวดเลยนะครับ วันจันทร์บวก 5 จุดนะครับ วันอังคารบวก 7 จุด วันพุธบวก 13 จุดนะครับ ก็จากสิ้นสุดสัปดาห์ที่แล้วที่อยู่ที่ 1,237 เนี่ย ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 1,263 แล้ว โดยในวัน พุธที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นที่ปรับตัวร้อนแรงมากที่สุดตัวหนึ่งเลยก็คือตัว TKN นะครับ หรือว่าเถ้าแก่น้อยนะครับ ก็ปรับขึ้นมาด้วยกระแสข่าวที่ว่าบริษัทฟิโตเลนะครับ บริษัทที่ทำธุรกิจ ขนมขบเคี้ยวรายใหญ่ ซึ่ง ถือหุ้นอยู่ในเครืออยู่ในกลุ่มของ PepsiCo เนี่ยจะ เข้ามา Take Over นะครับ ราคาที่พูดกันก็ 14 บาท 15 บาทก็ว่ากันไปนะครับ ปรากฏว่าตอนท้ายเนี่ยทาง TKN ออกมาปฏิเสธข่าวนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันตลาดหลักทรัพย์ก็ให้ TKN เนี่ยติดเกณฑ์ Cash Balance เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมถึงวันที่ 28 ตุลาคมนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยผลกระทบของตัวหุ้น TKN หลังจากที่ผ่านพ้นการเทรดอย่างร้อนแรงไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัจจัยบวกเข้ามาในตลาดนะครับ ซึ่ง คล้ายๆกันทั้งในฝั่งของบ้านเรา แล้วก็ฝั่งของต่างประเทศนะครับ วันนี้ลองมาดูประเด็นในของทางบ้านเราก่อนนะครับ คือทางสบส.เนี่ยหรือว่าทางศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบ การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่า โควิด -19 เนี่ยหรือว่าตัวย่อสบส.เนี่ยได้มีการ ออกมาตรการนะครับ แล้วก็ปรับปรุงมาตรการเก่า นะครับที่อยู่ในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ มีทั้งหมด 2 โครงการนะครับ ซึ่งก็เป็นมีส่วนที่ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเรามีการปรับตัวขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะในพวกกลุ่มพวกโรงแรมต่างๆ ที่ราคาปรับตัวมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เห็นการดีดขึ้นเหมือนกันนะครับ โครงการอันแรกเนี่ยก็คือ มีมตินะครับ ให้ ขยายระยะเวลาดำเนินโครงการกำลังใจและเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยไปจนถึงวันที่ 31 มกราคมปี 64 นะครับก็โครงการกำลังใจนี่คือเป็นโครงการที่ให้บุคลากรสาธารณสุขเนี่ยได้มีโอกาสใช้ มาตรการในการเรื่องของการไปท่องเที่ยวต่างๆส่วนโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็เป็นการที่ให้ บุคคลทั่วไปเนี่ยไปใช้สิทธิ์ส่วนลดในเรื่องของที่พักโรงแรมค่าอาหารต่างๆนะครับ โดยที่มีการอนุมัติให้ผู้เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยสามารถใช้บริการโรงแรมที่พักและใช้ e-voucher สำหรับค่าสนับสนุนอาหารค่าเข้าชมแหล่งท่องเที่ยวค่าสินค้า OTOP ในภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านได้เดิมทีเนี่ยโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยสมมุติเรามีทะเบียนบ้านอยู่ที่กรุงเทพเราก็ไปเที่ยวได้แค่ ต่างจังหวัดนะครับไม่สามารถพักโรงแรมในกรุงเทพได้นะครับเพราะฉะนั้นโรงแรมในกรุงเทพเองซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเหมือนกับพึ่งพาให้คนต่างจังหวัดเข้ามาเที่ยวในกรุงเทพซึ่งมันอาจจะขัดความรู้สึกของเราหน่อยนะครับแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยก็ มีการขยับให้สามารถที่จะเที่ยวใน โรงแรมที่พักแล้วก็ ใช้ส่วนลดค่าอาหารในจังหวัดที่ ตัวเองมีภูมิลำเนาเป็นทะเบียนบ้านได้นะครับในส่วนของโครงการกำลังใจเนี่ยก็มีการอนุมัติให้เจ้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครซึ่งมีจำนวน570คนเนี่ยรวมถึงเจ้าหน้าที่หัวหน้างานสาธารณสุข ระดับจังหวัดระดับอำเภอของกระทรวงสาธารณสุขอีก 2,615 คนเนี่ยสามารถเข้าร่วมโครงการกำลังใจได้นะครับโดย มีการอนุมัติ การเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ยในโครงการนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนะครับอีกโครงการหนึ่งนะครับที่สบส.ได้เคาะออกมานะครับก็เป็นโครงการที่ชื่อว่าช็อปดีมีคืนนะครับเพื่อ รักษาระดับการบริโภคภายในประเทศและก็มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นการบริโภคในภายในประเทศสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีและก็ส่งเสริมการผลิตสินค้าท้องถิ่นนะครับโดยมาตรการนี้เนี่ยจะเป็นการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปี 2563 นะครับสำหรับคนที่จะไปซื้อสินค้าและบริการให้กับผู้ประกอบการ จดทะเบียนตามจำนวนที่จ่ายจริงนะครับแต่รวมกันไม่เกิน 30,000 บาทนะครับโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับแล้วก็กลุ่มผู้ประกอบ การประเภทผู้ค้าสินค้าและบริการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และผู้ประกอบการขายหนังสือรวมถึงสินค้า OTOP นะครับโดยที่ไม่รวมสินค้าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ยาสูบสลากกินแบ่งรัฐบาลน้ำมันค่าที่พักและค่าตั๋วเครื่องบินนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการจับจ่ายซื้อของนะครับโดยมาตรการดังกล่าวเนี่ยจะมีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาถึง 31 ธันวานะครับแล้วก็ลดหย่อนภายในลดหย่อนปีภาษีปี 2563 นะครับภายในเดือนมีนาคม 64 นะครับแล้วก็ คาดว่าจะมีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเนี่ย เนื่องจากการดำเนินการโครงการดังกล่าวเนี่ย 55,000 ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าประชาชนได้ใช้สิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือโครงการคนละครึ่งแล้วเนี่ยจะไม่สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้อีก ก็ต้องดูกันไปนะครับเพราะว่าโครงการนี้คือออกมาต่อเนื่องหลังจากโครงการคนละครึ่งนะครับซึ่งจะเป็นถือว่าเป็นคนละโครงการกันแล้วก็เลือกใช้ได้คนละอย่างนะครับ คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยกล่าวว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยจะเสนอให้ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติในสัปดาห์หน้านะครับโดยคาดว่ารัฐจะสูญ รายได้จากการจัดเก็บภาษีประมาณ 11,000 ล้านบาทนะครับ แต่จากทุกมาตรการที่ภาครัฐดำเนินการทั้งมาตรการคนละครึ่งนะครับแล้วก็มาตรการเพิ่มเงินอุดหนุนให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงโครงการช็อปดีมีคืนเนี่ย ก็จะช่วยกระตุ้นเงิน หมุนเวียนในเศรษฐกิจเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่า 200,000 ล้านบาทในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนี้นะอันนี้ก็เป็นโครงการที่ทางภาครัฐได้ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นกำลังซื้อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศในช่วง3 เดือนสุดท้ายของปีนะครับมีทั้งเรื่องของการออกมาตรการใหม่แล้วก็เรื่องของการ ปรับนโยบายต่างๆนะครับก็ มีเป็นถือว่ามีส่วนที่ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมีการปรับตัวได้ไปถึงระดับ13 จุดนะครับในขณะเดียวกันช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยก็มีการปรับเพิ่มขึ้นแรงเกือบ 2% นะครับดาวโจนส์เนี่ยบวก530 จุดหรือว่าดัชนี S&P เองก็บวกขึ้นถึง 58.50 จุดหรือประมาณ 1.74% นะครับส่วน NASDAQ เนี่ยบวกขึ้น210 จุดหรือประมาณ 1.88% นะครับมาจากการที่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับตอนนี้ ที่สื่อสารออกมาเนี่ยก็เหมือนกับหายจากโควิดแล้วนะครับแล้วก็มีการสื่อสารทาง Twitter นะครับบอกว่าเขาจะลงนาม ในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายฉบับนะครับซึ่งจะเยียวยาประชาชนและบางภาคธุรกิจที่ได้รับ ผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้สั่งให้ เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวเนี่ยระงับการเจรจากับพรรคเดโมแครตเกี่ยวกับการออกมาตรการ กระตุ้นไปจนกว่า จะผ่านพ้นการเลือกตั้งประธานาธิบดีวันที่3พฤศจิกายนตอนแรกเนี่ย คือต้องเรียนว่าทรัมป์นี่บางที คาดเดายากเหมือนกันนะฮะคือในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยยังเพิ่งบอกเองบอกว่าไม่เอาแล้วไม่คุยแล้วนะครับไม่คุยแล้วทำเนียบขาวไม่คุยแล้วกับพรรคเดโมแครตเรื่องมาตรการเศรษฐกิจไม่คุยแล้วรอไปหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีแต่ปรากฏว่าพอแค่ผ่านมาแค่วันเดียวค่ำคืนเดียวเท่านั้นเองทรัมป์ก็บอกว่าเนี่ยจะกระตุ้นหลายโครงการนะครับโดยทรัมป์เนี่ยเรียกร้องให้สภาคองเกรสเนี่ยอนุมัติมาตรการต่างๆที่เขาจะลงนามดังนี้นะครับ1ก็คือแจกเช็คเงินสดคนละ 1,200 ดอลลาร์นะครับอัดฉีดวงเงิน 25,000 ล้านดอลลาร์เพื่อช่วยอุตสาหกรรมการบินนะครับแล้วก็อัดฉีดวงเงิน 135,000 ดอลลาร์สำหรับธุรกิจ รายย่อยนะครับซึ่ง ก็ทำให้ตัวดัชนี หุ้นของสหรัฐเนี่ยบวกขึ้นไปเกือบ 2% เลยทีเดียวนะครับเป็นภาพที่สอดคล้องกันทั้งในฝั่งบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศนะครับที่เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆมาตรการต่างๆก็เข้ามาสนับสนุนบ้านเราเนี่ย การ มาตรการกระตุ้นจะไปที่เรื่องของการจับจ่าย นะครับเรื่องของการจับจ่ายแล้วก็เรื่องของการ ท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มค้าปลีกเดิมทีหุ้นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยที่เราได้ยินโครงการคนละครึ่งเนี่ยซึ่งโครงการคนละครึ่งเนี่ยจะให้ไปใช้กับผู้ประกอบการที่ เป็นไม่ได้จดทะเบียนนิติบุคคล นะครับ แล้วก็แฟรนไชส์ก็ไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นโครงการช็อปดีมีคืนที่เราได้รายงานอัปเดตกันไปสักครู่นี้ดูแล้วเป็นคนที่อยู่ในฐานภาษีเพราะฉะนั้นพวกโครงการพวกผู้ประกอบการที่เป็นบริษัทในตลาดที่เป็น ร้านค้าปลีกหรือว่าร้านอาหารนะครับหรือว่าในกลุ่มของการขายสินค้าและบริการต่างๆรวมไปถึง การท่องเที่ยวโรงแรมต่างๆ ก็จะมีการ ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ซึ่งราคาหุ้นก็สะท้อนไปบ้างแล้วนะครับเราเห็น หุ้น ตัว CPO CRC นะครับ มีการปรับตัวขึ้นนะครับตัว หุ้นตัวยกตัวอย่างเช่นตัว Home Pro นะครับตัว Mint นะครับ มีการปรับตัวขึ้นกันทั่วหน้า Centel นะครับ ก็ปรับตัวขึ้นด้วยหรือว่ามองไปถึงพวกหุ้นกลุ่มร้านอาหารเช่น AU นะครับAfter You ก็มีการปรับขึ้นเช่นเดียวกันก็ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็สะท้อนเข้ามาในตลาดนะครับและด้วยบรรยากาศตลาดที่ยังดีต่อเนื่องเนี่ยก็ยังเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสในการเก็งกำไรนะครับแต่ว่าถ้าดูจากแวดวงการลงทุนเนี่ยก็ยังต้องมีความคำแนะนำต่างๆก็ยังถือว่ายังต้องให้มีความระมัดระวังอยู่นะครับแต่ว่าปัจจัยไหนที่ส่งผลบวกต่อหุ้น sector ไหนเนี่ยก็ดูกันเป็นราย sector ไปนะครับก็วันนี้ข้อมูลเอามาฝากกันเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ